กลับมาเจอกันในช่วงบ่ายนะครับผม หลังจากเมื่อวาน <laughs> ไม่ไม่ได้ลงสูตรนะครับผมติดธุระอยู่นะครับ วันนี้ก็มีสูตรหลักร้อยบนนะครับ ชนแล้วมานะครับ เอามาลงมาให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทาง ก่อนจะไปดูแนวทางนะครับ ก็ดูคำเตือนนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับ เอามาดูกันเลยนะครับ หลักสิบบนนะทำไว้ให้แล้วนะครับผมนี่มาถึงหลักร้อยกันบ้างนะครับ ก็จะไล่ไปทีละหลักนะครับผม เอามาดูกันเลยนะครับ วิธีการคำนวณนะครับ วันนี้จะมีทั้งหมดสามสูตรนะครับ ที่เอามาฝากไว้นะครับ มาดูสูตรที่หนึ่งนะครับ เราจะใช้สิบบนบวกหน่วยบนนะครับ แล้วบวกเลขห้าคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่จะบวกเพิ่มไปอีกหกตำแหน่งนะครับ อันนี้เป็นสูตรร้อยบนหกตัวนะครับ ส่วนสูตรที่สองจะเอาร้อยบนบวกสองคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกเพิ่มไปอีกหกตำแหน่งนะครับ ส่วนสูตรที่สามใช้หลักสิบล่างนะครับ เทียบไปเลยนะครับ บวกเพิ่มไปอีกหกตำแหน่งนะครับ ก็นำผลลัพธ์ทั้งสามสูตรนะครับ มาเทียบกันนะครับ เราก็จะได้เลขเด่นที่จะมาในตำแหน่งร้อยบนนะครับที่จริงร้อยบน มีมากกว่านี้นะครับ น่าจะมีเกิน เป็นสิบนะครับ น่าจะมีที่ที่เข้าดีนะครับ น่าจะประมาณสิบกว่าสูตรนะครับ แต่ผมคัดเลือกมาอยู่ประมาณสามสูตรก็พอนะครับ เพราะว่า เออมันมันเยอะนะครับผมมันล้นหน้ากระดาษนะครับ อันนี้คือคัดแต่เพราะสูตรที่เด่นๆมาเลยนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะลงสูตรนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับพอดี ติดธุระนะครับพอดีแฟน เข้าโรงพยาบาลนะครับผ่าผ่าตัดไส้ติ่งนะครับ ก็เลยไม่ว่างนะครับ ผมเมื่อวานนี้ก็วุ่นยุ่งทั้งทั้งวันนะครับ เพิ่งจะได้พักนะครับผมนี่เดี๋ยวสักพักก็น่าจะไปอีกนะครับ ก็เลยมาลงสูตรแวะมาลงสูตรให้ให้ก่อนนะครับ เอามาดูงวดแรกกันเลยนะครับ สูตรมันก็มีเข้ามีหลุดนะครับ มีเข้ายาวกว่านี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมจะเอาตั้งแต่งวดที่ออกแปดหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ เป็นสถิติที่เอามาคำนวณให้ดูนะครับ ใครจะไปบวกย้อนหลังก็ดูก็ได้นะครับ เอางวดแรกนะครับแปดหกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเอาสูตรหลักสิบบนบวกหลักหน่วยบนสูตรที่หนึ่งนะครับ มันได้ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ ตัวเลขมันดูอาจจะเยอะนะครับ มีหกตัวนะครับ แต่เราต้องใช้สูตรมาเทียบกันนะครับ ถ้าเราดูเฉพาะสูตรเดียวนี่มันมันเลือกไม่ถูกนะครับ มันเยอะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะไม่รู้จะเอาตัวไหนไหมเอาทุกตัวก็คงจะเยอะไปนะครับ สูตรที่สองคำนวณแล้วได้ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ สูตรที่สามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ สูตรที่สามนี่นะครับ มันก็จะมีพิเศษเหมือนสูตรที่เหมือนสูตรหลักสิบนะครับ เราจะขยายนะครับ อันนี้ผมจะเขียนเป็นสูตรที่สี่แล้วกันนะครับ เผื่อบางท่านอาจจะงงสูตรที่สี่ก็คือบวกเพิ่มจากสูตรที่สามนั่นเองนะครับ สูตรที่สี่ก็เอาจากสูตรที่สามบวกเพิ่มไปอีกอันนี้เป็นสิบล่างก็เป็นสิบล่างบวกหนึ่งเนาะก็ขยับมาเป็นเลขสองนะครับก็จะเป็นสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับตัวเลขอาจจะเล็กหน่อยนะครับผมไม่งั้นมันมันไม่พอนะครับมันมีหกตัว ดังนั้นตัวที่เราจะต้องตัดทิ้งในสูตรที่สามกับสูตรที่สี่ก็คือตัวตัวท้ายกับตัวหน้านะครับ หนึ่งกับเจ็ด ไม่เอานะครับก็เหมือนกับสูตรหลักสิบนั่นเองนะครับ สูตรหลักสิบนี่ผมก็จะตัด ตัดตัวหน้า กับตัดตัดตัวท้ายทิ้งนะครับอันนี้ก็สูตรหลักร้อยบนก็จะมีสูตร นี้เหมือนกันนะครับดังนั้นมันก็จะเหลืออยู่แค่ สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก มาดูจากเทียบกันกับสูตรที่สองที่สามนี่มันจะเหลืออยู่แค่สาม สี่ ห้านะครับ อันนี้ก็ตัดทิ้งไปแล้วเหลือสอง สาม สี่ ห้า หกอันนี้ไม่มี เดี๋ยวดูนะ สอง สาม สี่ ห้าเหลือเลขสองด้วยนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ นี่สอง สาม สี่ ห้า หก เหลืออยู่สี่ตัวนะครับสอง สาม สี่ ห้า นี่แสดงว่าผมหยิบมาอีกสูตรหนึ่ง <laughs> นะครับผมที่จริงแล้วมันจะต้องชนเหลือสามตัวนะครับ เมื่อกี้ ไม่เป็นไรนะครับอีกสูตรหนึ่งเดี๋ยวค่อย ให้ทีหลังแล้วกันนะครับที่จริงมันจะชนอยู่สามตัวอยู่ประมาณสาม สี่ ห้านะครับ เอางวดถัดมามันออกห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผมจะเอาเฉพาะตัวเลขที่เป็นสองตัวท้ายหนึ่งเจ็ดนะครับ อ๋อหลักร้อยนะครับผมห้าหนึ่งเจ็ดเนาะมัน เพิ่งจะนอนตื่นนะครับตาลายนะครับผมห้าหนึ่งเจ็ดหลักร้อยก็คือเลขห้านะครับ นี่นะครับเข้าที่เลขห้านะครับ งวดถัดมานะครับผม สูตรแรกได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดสูตรที่สอง เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองสูตรที่สาม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับนี่สูตรที่สามก็ขยับมาเป็นสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ ตัดเลขแปด ตัดเลขสองทิ้งนะครับเหลืออยู่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สาม สี่ ห้า หก เจ็ดสูตรที่สองนี่ มีแค่เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองอันนี้สามอันดังนั้นเหลืออยู่แค่เลขเจ็ดตัวเดียวนะครับสูตรนี้เหลือแค่เลขเจ็ด นี่นะครับ อันนี้สาม สี่ ห้า สาม สี่ ห้า หก เจ็ดมีครบแต่ว่าสูตรที่สองนี่มีเลขเจ็ด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับมีเฉพาะเลขเจ็ดแค่เลขเดียวนะครับ อย่างนั้นเหลือแค่เลขเดียวนะครับผมคือเลขเจ็ด งวดถัดมามันออกเจ็ด เจ็ดสองห้านะครับ เข้าที่เลขเจ็ดนะครับ งวดถัดมานะครับผมสูตรที่หนึ่งได้สองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับสูตรที่สองเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่สูตรที่สามเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง ตัวนี้ก็เป็นแปด เก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับ ตัดเลขท้ายตัดเลขหน้าทิ้งนะครับเจ็ดกับแปดไม่เอาอย่างนั้นจะเหลืออยู่แค่ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง มาดูนี่ก็คือเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม อันนี้สองสามสี่ ดังนั้นเหลืออยู่แค่ ตัวเดียวนะครับ เหลืออยู่แค่ตัวเดียวก็คือเลขสอง นี่นะครับ เห็นไหมครับสูตรแรกนี้เริ่มตั้งแต่สองไปนะครับสองสามสี่ห้าหก อันนี้มันจะเหลืออยู่แค่แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง ดังนั้นก็จะเหลือแค่เลขสองเลขเดียวนะครับ เหลือแค่เลขสองเลขเดียว เป็นเลขเด่น งวดถัดมานะครับ ออกสองหกหนึ่ง สองหกหนึ่งสองมาหลักร้อยนะครับ งวดถัดมาสูตรแรกได้สองสามสี่ห้าหกเจ็ดสูตรที่สองได้สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับสูตรที่สามหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ ก็ขยับมาเป็นเลขเจ็ด เจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ ตัดเลขสองทิ้งตัดเลขหกทิ้งนะครับดังนั้นจะเหลืออยู่แค่เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง มาดูสูตรอื่นนะครับ สองสามสี่ห้าหกเจ็ด หกเราตัดทิ้งไปแล้วนะครับดังนั้นก็จะเหลือแค่เลขห้อยท้ายแค่เลขเดียวคือเลขเจ็ดใช่ไหมครับ อันนี้ก็สี่ห้าหกเจ็ดแปด เลขหกทิ้งไปเหลือแค่เลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้าแต่ว่าสูตรแรกนี้เหลือแค่เลขเจ็ดเลขเดียวนะครับหกเจ็ดเพราะเลขหกตัดทิ้งไปแล้วนะครับเลขหกตัดทิ้งไปแล้วดังนั้นเหลือห้อยท้ายแค่เลขเจ็ดเลขเดียวนะครับ มันจะเหลือแค่เลขเจ็ดเลขเดียวนะครับใครไปลองไปลอง เทียบดูก็ได้นะครับนี่ผมเทียบดูเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือเลขเจ็ดเลขเดียวนะครับ งวดถัดมามันออกเจ็ดห้าศูนย์นะครับ เจ็ดห้าศูนย์ เข้าที่เลขเจ็ดหลักร้อยนะครับ งวดถัดมานะครับสูตรแรกได้ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าสูตรที่สองเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่สูตรที่สามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับสูตรที่สามนี่จะขยับขยายบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งก็เป็นสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ ตัดเลขท้ายเลขแปดทิ้งตัดเลขหน้าเลขสองทิ้งดังนั้นจะเหลือแค่สามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ สามสี่ห้าหกเจ็ดคราวนี้มาเทียบดูแล้วอันนี้ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า ดังนั้นก็จะเหลืออยู่แค่ประมาณสามสี่ห้า สามสี่ห้าสูตรที่สองสามสี่ ดังนั้นเหลือแค่สองตัวนะครับเหลือสามกับสี่ นี่นะครับมันจะเหลืออยู่สามกับสี่ เพราะว่าสูตรที่สองนี่นะครับมันขยับตั้งแต่สามสี่อันนี้ขยับตั้งแต่สามสี่ห้านะครับดังนั้นมันจะสุดอยู่แค่สามกับสี่นะครับสุดอยู่แค่สามกับสี่เหลือสองตัวนะครับ งวดถัดมาออกสี่เจ็ดห้านะครับ เข้าที่เลขสี่หลักร้อยนะครับ เข้าที่สี่หลักร้อยนะครับ ตัวเลข มันบ่ชัดครับ <laughs> นะครับตัวเลขมันอาจจะตัวเล็กนิดนึงเนาะนะครับ เพราะว่าถ้าเขียนตัวใหญ่นี่มันจะไม่พอนะครับช่องมันแคบนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะบวกงวดสุดท้ายให้ดูเนาะจะได้ตัวใหญ่ขึ้นนะครับ งวดถัดมานะครับสูตรแรกได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับสูตรที่สองสูตรที่สามเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับก็ขยายมาเป็นแปด เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม ตัดเลขท้ายเลขสามทิ้งนะครับเลขสามไม่เอาเลขเจ็ดไม่เอานะครับ ดังนั้นจะเหลืออยู่แค่แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ เหลือแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองมาเทียบดูตรงสูตรแรกกับสูตรที่สอง แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองอันนี้เจ็ดแปด เจ็ดเราตัดทิ้งไปแล้วเห็นไหมครับเจ็ดตัดทิ้งไปแล้วก็ไม่เอา ก็เหลือแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง อันนี้แปดเก้าศูนย์หนึ่ง เหลือสี่ตัวนะครับ เหลือแปด แปดเก้า ศูนย์ เหลือแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับสี่ตัว เพราะตรงนี้สุดแค่แปดเก้าศูนย์หนึ่งเนาะ โอเคเหลือสี่ตัวนะครับ งวดล่าสุดออกเก้าสามห้านะครับ เข้าที่เลขเก้างวดนี้อาจจะเหลือเหลือเยอะหน่อยนะครับ เก้าศูนย์หนึ่ง ที่จริงมันมีอีกสูตรสูตรที่ห้านะครับ มันน่าจะชนเหลืออยู่แค่ สามสามตัวนะมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวไปลงให้ดูทีหลังแล้วกันนะครับเอามาดูงวดที่จะถึงนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวพูดยาวไว้เดี๋ยวจะเยอะนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะบวกให้ดูเนาะ เอา เก้าสามห้านะครับ เก้าศูนย์ เก้าสามห้าเก้าศูนย์นะครับเอาสิบบนบวกหน่วยบน สามบวกห้า สูตรนี้บวกห้าคงที่นะครับ บวกห้าคงที่ ผลลัพธ์ได้สิบสาม ก็นับไปเลยนะครับสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด หกตัวนะครับ ดังนั้นก็จะเอา ตรงนี้ก็จะเป็นสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด สูตรแรกนะครับอันนี้หนึ่ง สูตรที่สอง เก้าสามห้า เก้าศูนย์นะครับ สูตรที่สองนี่เอาหลักร้อยบนนะครับหลักร้อยบนบวกสองหลักร้อยบนก็เลขเก้านี่นะครับ บวกสอง เก้าบวกสองคงที่ ผลลัพธ์ได้สิบเอ็ด ก็นับไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหก นี่นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ สูตรที่สามนะครับสูตรที่สามนี้เอาหลักสิบล่าง สูตรที่สาม เก้าสามห้านะครับเก้าศูนย์ หลักสิบล่างเลขเลขเก้านี่นะครับ สิบล่างเลขเก้าก็เอาเก้านะครับ ยกมาเลยนะครับนี่คือเก้า ศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะครับนี่คือ เลขหลักสิบล่างตัวไหนก็ยกมาเลยนะครับนับไปอีกหกหกตำแหน่งนะครับเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ ก็จะได้เป็น เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ ตรงนี้เราก็ขยับมาอีกหนึ่งตัวนะครับศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ตัดเลขท้ายทิ้งไปเลขห้าทิ้งตัดเลขหน้าเลขเก้าทิ้งไปนะ ดังนั้นจะเหลืออยู่ศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะครับเหลืออยู่ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ มาเทียบดูนะครับสูตรแรกสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับดังนั้นก็จะเหลือตัวห้อยอยู่แค่สามสี่นะครับ เพราะว่าสูตรนี้ศูนย์หนึ่งสองสามสี่อันนี้เริ่มจากสามสี่ห้านะครับดังนั้นจะเหลืออยู่แค่ สองตัวนะครับ เหลือสามกับสี่นะครับ สามกับสี่เป็นเลขเด่นที่คาดว่าจะมาหลักร้อยบนนะครับ นี่คือสองตัวเด่นเน้นๆนะครับ หลักร้อยผมว่ามันน่าจะอยู่ที่สาม กับสี่นะครับ ร้อยบนนะครับ นี่คือสามกับสี่ ซึ่งสูตรวิ่งบนของเรามันก็มีนะครับมีสูตรที่งวดที่ผ่านมานี่สามสี่เลยนะครับนี่นะครับ เอาไปวางไว้หลักร้อยเลยนะสูตรนี้นะครับสูตรวิ่งบนสูตรเก่าที่เข้าในงวดที่ผ่านมาเนี่ยได้มีสูตรหนึ่งที่มีสามกับสี่พอดิบพอดีนะครับ เอาไปไว้ที่หลักร้อยนะครับสามกับสี่เอาไปไว้ที่หลักร้อยนะครับ ส่วนสูตรเลขหกเนี่ยผมว่าน่าจะมาหลักสิบแน่นอนแล้วนะครับ <laughs> สูตรที่เป็นเลขเลขห้าเลขหกนี่นะครับสูตรที่ชนหกตัวเดียวนี่นะครับ มันน่าจะมาหลักสิบนะครับ นี่สี่ หลักสิบบนนะครับชนแล้วมานี่นะครับ สิบบนชนแล้วมา ได้สี่ห้าหกนะครับ ดังนั้นเลขหน้าหน้าสูตรที่เป็นสองตัวนี้น่าจะมีอยู่ประมาณห้าหกนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้ดูที่หลัง ห้าหกหรือเจ็ดหก ประมาณนี้นะครับ น่าจะมี จะมีสูตรหลักสิบบนที่เป็นสองตัวอยู่ผมก็ดูเสร็จแล้วมันน่าจะได้อยู่ประมาณไม่ห้าหกก็หกเจ็ดนี่นะดังนั้น สิบบน ดังนั้นสิบบนนะครับ ผมขอดู นี่ร้อย ร้อยได้แล้วสามกับสี่นะครับ สิบ สิบนี่ก็ผมให้เป็นเลขหกไปเลยกันนะครับเพราะว่ามันมันตัวเดียวเนาะมันชนตัวเดียวนะครับ เหลืออยู่หลักหน่วยนะครับ ปัญหาคืออยู่ที่หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยนี่มีมีหลายสูตรมากนะครับเพราะว่าสูตรเก่าเราหลุดนะครับดังนั้นมันก็ต้องหาสูตรใหม่ดังนั้นก็เลือกยากนะครับเพราะว่าแต่ละสูตรนี่เข้าดีเหมือนกันหมดนะครับแต่ตัวเลขต่างกันนะครับผมกำลังพิจารณาอยู่ว่าจะเลือกสูตรไหนนะครับหลักหน่วยนะครับเดี๋ยวก็จะลงให้ดูในคราวหน้าก็แล้วกันนะครับอันนี้เอาหลักร้อยกับหลักหลักสิบให้ดูก่อนนะไม่รู้ท่านผู้ชมจะจะชอบเหมือนผมเหมือนจะชอบเหมือนผมไหมนะครับ หลักสิบเนี่ยผมน่าจะวางไว้ที่เลขหกนะครับ ส่วนหลักร้อยก็อยู่ที่สามสี่แล้วกันนะครับ ยังมีอีกสูตรหนึ่งเดี๋ยวจะลงให้ทีหลังนะครับมันก็อยู่ที่สามสี่เหมือนกันเลยนะครับชนที่สามสี่เหมือนกันเลยนะครับ ส่วนวิ่งตัวเดียวบนล่างนะครับ มันก็ได้เลขสี่เนาะหรือว่าเลขสี่จะมาหลักร้อยก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่างวดก่อนนะเลข มาร้อยเนาะงวดนี้ไม่ใช่ว่าเลขสี่จะมาหลักร้อยอีกนะครับ หรือมันอาจจะไปออกข้างล่างก็ได้เหมือนกันนะเลขสี่นะครับ เพราะวิ่งตัวเดียวบนล่างนี่มันได้เลขสี่นะครับมีโอกาสมาทั้งบนทั้งล่างนะครับเลขนี้มาได้ทั้งสามหลักนะสำหรับสามตัวบนนะครับ มีโอกาสมาหลักร้อยเช่นกันนะครับ เออมันก็มีโอกาสโอ้เลขสี่เลขหกเนี่ยสวยมากนะงวดนี้นะครับ ถ้าเลขสี่มันมาหลักร้อยจริงนะครับมันก็จะอยู่แค่ สี่หกนะครับไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นตัวไหนก็ไม่ทราบแล้วนะครับ ตัวนี้ใส่ x ไว้แล้วกันนะครับนะครับ ถ้าหลักเลขสี่มันมาหลักร้อยนะครับหลักหกเลขหกมาหลักสิบเหลือหลักหน่วยเนาะจะเป็นตัวไหน นี่ต้องไปต้องไปหาสูตรมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับให้เลือกเอานะครับ คุณสายไหมบอกสี่หกสองนะครับผมฝันว่ารถหายนะครับโอ้ก็น่าสมควรตามนะครับ <laughs> น่าสมควรจะตามนะครับเลขรถนี่มันออกบ่อยนะครับไม่แน่เนาะรถเรามันอาจจะให้โชคก็ได้นะครับรถเราอาจจะให้โชคลองหาซื้อเลขทะเบียนรถไว้ดูก็ได้นะครับสี่หกสองเออตรงนี้ก็เอา เอาไอตัวที่เป็นสายด่วนใส่เลยก็ได้นะนะครับ <laughs> ใครสายด่วนของเรานี่มันได้ศูนย์หนึ่งเนาะ นี่ชุดสายด่วนที่ลงให้นะครับ งวดนี้เนี่ยฟันไว้เลขศูนย์นะคือเด่นศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสองตัวนี้ต้องมานะครับแต่จะมาบนหรือจะมาล่างไม่ทราบนะครับ ในนี้นะครับมีนะเลขหกนะครับผมในในนี้มีเลขหกนะครับมีศูนย์หกใช่ไหมครับ หนึ่งหก นี่เป็นหกหนึ่งก็ไม่ทราบนะครับ มีมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับสำหรับเลข ชุดสายด่วนนะครับศูนย์หนึ่งเป็นเลขเด่นในงวดนี้เลยนะครับศูนย์หนึ่งเป็นเลขเด่นในงวดนี้เลยนะครับเอาไปจับใส่ทั้งบนทั้งล่างได้เลยนะครับถ้าไปจับใส่บนก็น่าจะมีหนึ่งหก สูตรวิ่งบนศูนย์หนึ่งก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้ดูทีหลังนะสูตรวิ่งบนที่ได้ศูนย์กับหนึ่งนี่เข้าดีเหมือนกันนะครับผมกำลังเล็งดูว่าเอ๊ะ มันจะมาหลักหน่วยหรือเปล่านะครับเพราะว่าสูตรที่เป็นหลักหน่วยก็มีศูนย์หนึ่งเหมือนกันนะครับ สูตรที่เป็นแต้มต่ำศูนย์หนึ่งก็มีเดี๋ยวจะลงให้ที่หลังก็แล้วกันนะครับตอนนี้ก็ เราแต่เราก็คิด วิเคราะห์กันไปนะครับว่าตัวไหนมันจะมาหลักหน่วยนะครับ ถ้าสิ่งที่คิดไว้มันตรงกับสลาก ที่จะออกในงวดที่จะถึงนี้ก็น่าจะมีโอกาสแก้มือได้นะนะครับ อันนี้ก็วิเคราะห์ไปตามสูตรนะครับ สูตรมันอาจจะดูตัวเลขหลายตัวหน่อยเนาะแต่ถ้าเราเอามาเทียบกันหลายๆสูตรเราก็น่าจะได้ตัวเด่นที่ ที่น่าจะตรงกับรางวัลที่ออกนะครับอันนี้ผมเอามาเทียบให้ดูนะครับ งวดก่อนอาจจะ พลาดไปเนาะ เดี๋ยวผม งวดที่ผ่านมาเนี่ยมันมีสูตรวิ่งบนที่เป็นเลขเจ็ดแปดด้วยนะครับเออเดี๋ยวผมลืมบอกไปเนาะ ดังนั้น ถ้าหลักหน่วยนะมันมีอยู่มันมีอยู่สองช้อยนะครับให้เลือก นี่สูตรวิ่งบนเก่า อันนี้จะเป็นแต้มสูงนะครับสูตรวิ่งบนนะครับ ที่เข้าในงวดที่ผ่านมางวดก่อนเนี่ยเข้าเลขห้านะครับ งวดนี้คำนวณได้เจ็ดกับแปดนะครับ คำนวณได้เจ็ดกับแปดนี่นี่ตัวเลือกอีกตัวหนึ่งนะครับมันจะมีศูนย์หนึ่งนี่หลักหน่วยนะศูนย์หนึ่ง แล้วก็เจ็ดแปด ผมอันนี้ผมคาดไว้นะน่าจะเป็นสี่ตัวนี้นะครับ ไม่ศูนย์หนึ่งก็เจ็ดแปดนะครับที่จะเป็นหลักหน่วยนะครับ เพราะว่าสูตรหลักหน่วยนี่มีมีทั้งเจ็ดแปดมีทั้งศูนย์หนึ่งเออโอ้โหเลือกเลือกไม่ถูกนะครับว่าจะไปทางไหนว่าจะไปศูนย์หนึ่งหรือเจ็ดแปดนี่ยังยังห้าสิบห้าสิบนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปดูสูตรหลายสูตรอีกทีหนึ่งนะเอามาเทียบ สูตรศูนย์หนึ่งนี่เดี๋ยวจะลงให้ดูอีกทีนะครับมีอยู่นะครับเข้าดีเหมือนกันนะครับสูตรเจ็ดแปดนี่มีอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเป็นสูตรเก่านะ สูตรเจ็ดแปดนี่เป็นสูตรเก่านะครับ ดังนั้นท่านผู้ชมก็ ลองลองดูเนาะ หลักร้อยก็เป็นเป็นได้ทั้งสามทั้งสี่นะครับหลักร้อยก็เป็นได้ทั้งสามทั้งสี่นะครับแต่ถ้าไปเทียบตัวเดียวมันก็น่าจะเป็นเลขสี่นะครับแต่ก็ต้องติดเลขสามไปด้วยนะครับ <laughs> เพื่อเลขสามมันมานะครับ จะเหลืออยู่แค่สาม หก อันนี้ก็เป็น x แล้วกันนะครับเออเอาถ้า ถ้าถ้าหลักร้อยเป็นสามนะครับ สี่ หก x สาม หก x นี่นะครับหลักหน่วยก็จะเอาตัวไหนใส่นะครับ เดี๋ยวต้องไปหาสูตรแต้มรวมสามตัวแม่นๆนะครับเอามารวมอีกทีนะครับถ้าถ้าสูตรแต้มรวมสามตัว มันได้ตัวไหนระหว่างศูนย์ หนึ่ง เจ็ด แปดนี่ก็น่าจะ น่าจะเป็นแนวทางอีกทีหนึ่งเนาะน่าจะช่วยตัดสินใจได้ดีขึ้นนะครับ เลขหกนี่ผมผมชอบเลยหลักสิบนะ ตัวเลขมันก็ยากพอสมควรนะครับผม เราไม่รู้เลยแล้วว่าสลากกินแบ่งมันจะออกตัวไหนนะครับงวดที่จะถึงนี้ยากมากนะครับผมงวดก่อนนี่ออกเก้าสามห้านะครับแท้จริงตัวเลขสวยสวยมากนะครับแต่เลือกไม่ถูกนะครับ ไม่รู้จะเอาเลขไหนไปวางในตำแหน่งไหนเนาะเลขเก้าก็ยังวางผิดตำแหน่งไปออกหลักร้อยนะครับงวดนี้ ก็รอดูนะครับจะเป็นตัวไหนเนาะตัวที่วิเคราะห์ไว้นี่ มันจะตรงกับรางวัลที่ออกไหมนี่ก็ต้องไปรอดูนะครับ แต่ละแนวทางของ แต่ละช่องก็อาจจะแตกต่างกันนะครับเพราะว่าต่างคนก็ต่างสูตรนะครับแต่บางครั้งก็อาจจะมีตรงกันบ้างนะครับผมอาจจะมีตรงกันบ้างเนาะ ก็อยู่ที่ตัวท่านผู้ชมเลือกเองนะครับผมชอบสูตรไหนก็นำไปใช้นำไปพิจารณากันเอาเองนะครับหลายคนก็อาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับผมหลายคนอาจจะชอบไม่เหมือนกันแต่ผมก็วิเคราะห์ไปตามสูตรที่ผมมีนะครับ วันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นะครับผมสักพักผมก็น่าจะไป <laughs> ไปดูแลแฟนต่อนะครับผมยังยังผ่าตัดยังไม่ยังไม่หายนะครับน่าจะอยู่ใช้เวลาอยู่ประมาณ สามสี่ วันนะครับ เมื่อวานนี้ก็เลยไม่ได้ลงทั้งวันนะเมื่อวานนี้ยุ่งนะครับ ส่วนใครที่จะจะเข้ากลุ่มก็ตามตามหลักตามนี่มาเลยนะครับ เข้ากลุ่มฟรีนะครับผม add ไลน์ฮานอย ฮานอยแล้วก็มีขีดตรงกลางด้วยนะครับ ก็ ลาวนะครับ ส่วนอยู่อยู่ในกลุ่มนี้มันมันลงได้ตลอดนะครับ ลงตั้งแต่เช้ายันดึกนะนะครับผมก็เข้ามาสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ เข้าฟรีนะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายนะ แนวทางก็ค่อนข้างเยอะนะครับ มีตั้งแต่รัฐบาล รัฐบาลไทยเนี่ยก็มีเยอะเนาะแล้วก็แนวทางอื่นนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ยังติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับผมถึงแม้จะ มีติดธุระบ้างนะ ลงมาก บ้างน้อยบ้างนะครับ สี่หกหนึ่งก็ขอบคุณนะครับ คุณมนนะครับ ผมเออนั่นแหละ แฟนก็เมื่อวานนี้ ปวดท้องเนาะปวดท้อง ไปกินยาฉีดยาก็ไม่หายนะนะครับ ก็ไปโรงพยาบาลนะนะครับไปโรงพยาบาลนะให้หมอตรวจดูนะครับ โอ้โห นะครับ ไส้ติ่งนะครับผมไส้ติ่งนะเพิ่งเพิ่งจะผ่าเมื่อคืนนะครับเพิ่งจะผ่าเมื่อคืนนะครับผมผมก็ไปไปเฝ้าเมื่อคืนก็นอนได้นอนแค่สองชั่วโมงเองนะครับ นี่ก็ กลับมา นอน พักอาบน้ำนิดนึงเดี๋ยวก็จะไปต่อเลยนะครับเนี่ยก็เลยไม่ว่างนะครับก็เลยบอกไว้ก่อนนะครับ <laughs> ที่เมื่อวานนี้ไม่ได้ลงก็เพราะติดธุระนี่แหละครับผม ก็น่าจะใช้เวลาอยู่สามสี่วันเนาะ นี่ก็น่าจะฝากไว้แค่นี้นะครับผมเพราะแนวทางก็ หลักร้อยก็น่าจะหมดแล้วนะครับผมหลักร้อยนี่มันพุ่งไปเลขสามสี่สถานเดียวเลยนะครับ หลักร้อยนี่ไม่น่าจะเป็นเลขอื่นแหละนะครับ อยู่อยู่น่าอยู่สองตัวนี้แหละจะสามหรือสี่แค่นั้นเองนะครับ ที่เหลือก็อยู่ที่ตัวท่านผู้ชมเลยจะ จะจะเห็นดีเห็นงามกับผมไหมนะครับ เลขสามเลขสี่หลักร้อย หลักสิบเลขหก เหลืออยู่แค่หลักหน่วยนะครับ ที่ต้องไปตัดสินใจ เพราะว่า แนวทางนี่มัน มันมีเหมือนกันหมดเลยทั้งศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดนะครับ ไม่รู้จะเอาตัวไหนนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ คุณกัลยานะครับผมเออแฟนผมก็ดีขึ้นแล้วครับ เดินได้แล้วนะครับ น่าจะใช้เวลาสัก สองสามวันก็น่าจะออกได้แล้วนะครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวสูตรหลักหน่วยจะลงให้อีกทีนะครับผมถ้าว่างช่วงไหนนะครับ เดี๋ยวจะลงให้นะครับ สวัสดีครับ